สวัสดีครับวันนี้เป็นแนวพาวชมท่านนะครับมาอยู่ที่ปั้นคำมาศนะครับเราที่เราเคยเห็นกันแล้วนะครับปั้นคำมาศเนี่ยก็คือเป็นร้านเป็นโรงงานทำขนมส่งนะครับวันนี้ผมพามาอัปเดตอะไรบ้างเพราะว่าที่เนี่ยเขากำลังเปิดเป็น shop นะครับเป็น shop ที่สามารถที่จะเข้ามาเลือกสินค้าหน้าร้านแล้วก็เรียกว่าต่อยอดสินค้าได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีอะไรกันบ้างครับไปเข้าไปดูข้างในกันนี่ผู้ชมนี่ ร้านนะเปิดวันที่11นี้นะขอโทษนะร้านผมว่าต้องเดินออกครับร้านเปิดวันที่11นี้นะครับก็คือนะพี่สวัสดีครับนี่สวัสดีเจ้าของกันเลยนะครับนี่อันนี้ก็คือเจ้าของพี่อ้อ
พี่อ้อค่ะ
ครับนี่ตอนนี้ร้านพี่อ้อเปิด แล้วก็เปิดเป็นแบบไหนนะเป็นสไตล์ไหนนะ
เป็นสไตล์ขนมพรีเมียมขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือพรีเมียมขึ้นก็คืออันนี้เฉพาะแบบที่เรารับไปขาย
จะ เฉพาะพรีเมียมอาจจะมีแค่ shop นี้ shop เดียวแต่ว่าถ้าเกรดทั่วไปก็ยังเป็นตามตัวแทนเราก็ยังมีปกติเราจะไม่ได้มาปนกัน
ครับ ก็ก่อนหน้านี้ที่เราผมเคยมาถ่ายพี่อ้อเนี่ยพี่อ้อจะทำอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
ก็คือส่งตลาดทั่วไป
ตลาดทั่วไปตามค้าส่งทั่วไปที่ส่งอยู่แต่ตอนนี้จะไม่เหมือนกันเพราะว่าจะแยกเกรดมาจะได้ไม่ไปตีกับร้านเดิมค่ะที่ทำอยู่เพราะว่าจะได้แยกตลาดกันได้
ครับ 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 ครับอันนี้คือพี่อ้อเนี่ยคือจะมีสินค้าเนี่ยก็คือตัวสินค้าที่พี่อ้อมาเนี่ยคือจะมีตัวใหม่หมดเลยครับ
ตัวใหม่หมดเลย
คือคิดค้นรสชาติขึ้นมาใหม่หรือว่ายังไงครับ
ก็ใหม่ทุกอย่างอะค่ะเพราะว่าคือหน้าตาอาจจะใกล้เคียงกันแต่รสชาติเปลี่ยนเพราะเราจะใช้เนยล้วนทั้งหมดเลยอันนี้
ครับอ๋อคือง่ายๆวัตถุดิบที่พี่อ้อทำเนี่ยก็คือจะเป็นเนยแท้ๆ
เป็นเนยแท้ทั้งหมดเลย
ครับอย่างเช่นเมื่อกี้ผมชิมตัว
ค่ะ
อะไรนะมีกรอบต้มยำพี่อ้อทำยังไงมันถึงอร่อยขนาดนี้
ก็ใส่ใจ <laughs> ใส่
ใส่ใจ ผู้ชมจริงๆนะอันเนี้ยมีกรอบเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบให้ชิมให้ดูนี่ผู้ชมมาดูมีกรอบเนี่ยคือผมเพิ่งจะชิมเมื่อกี้นี่เองคือเราเข้ามาเมื่อกี้เราเข้ามาพี่อ้อสักพักกันแล้วนะครับเพราะพี่
ใส่
พอดีว่าช่างเพิ่งออกไปนะครับเขายังทำร้านไม่เสร็จ ร้านจะเปิดวันที่11นี้นะ11กรกฎาคมนี้นะครับนี่จะเปิดไม่เสร็จเลยนี่ดูมีกรอบผมกินมีกรอบเนี่ยติดใจไม่หายนะเนี่ย มีกรอบแบบผู้ชมมีความกรอบมากๆแล้วก็มีความแบบรสชาติต้มยำใครเคยกินมีกรอบรสชาติต้มยำบ้าง เขาจะมีรสชาติหอยลายนะแต่ว่ายังทำไม่ทันนี่ผู้ชมดูฟังเสียงกรอบๆนะ คือโคตรกรอบอะ แบบ แล้วมันเพลินอะเรากินเพลินมากผู้ชม มันสามารถหยิบกินได้เรื่อยๆก็รวมกินไปเลยครึ่งกระปุกเนี่ย
อืม
อันนี้เรื่องจริง
แต่มีจะเป็น best seller เป็นตัวใหม่ที่ทำขึ้นมาใหม่
ก็คืออันนี้คือเป็นตัวใหม่หมดเลย อันนี้มีอะไรบ้างพี่อ้อ
อันนี้ก็ อันนี้ข้าวแตนเราอ่ะเราจะเป็นจะใส่พวกเม็ดธัญพืชเยอะนะคะจะเป็นมาเลเซียคีนัว งาขี้ม่อน คือเยอะอะค่ะใส่ไปนี้แล้วเป็นเนยสดแท้ด้วยตอนนี้
อ๋ออันนี้คือเนยสดแท้
ใช่เป็นเนยไม่ได้เป็นน้ำตาลละเป็นเนยสดค่ะเป็นหน้าเนยสดแล้วก็เป็นพวก
ครับ นี่มือข้าวแต่นนะ
เป็นข้าวแตนค่ะแต่ว่า
อ๋อ
เป็นเราทำหน้าขึ้นมาเองอะค่ะ
ข้าวแต่นหน้านี้ไม่เคยเห็นเยอะแหละไม่มีอยู่แล้วนะ
คือ เอาไม่มีค่ะ ค่ะเราจะใช้เนยล้วน
อันนี้คือหน้าข้าวแต่นที่หน้าเราเรียกมีอัลมอนด์มีถั่วเหลือง
มีอัลมอนด์มีพวกเมล็ดธัญพืชเยอะค่ะ
เป็นธัญพืชเนาะครับแล้วก็ใช้ตัวเนย
ใส่เยอะมากเลย เนยค่ะ
ไม่ใช้น้ำตาลเคี่ยวนะครับนี่
ใช่
หน้านี้ครับเหมือนกันไหม
เป็นหน้าเนยสดเหมือนกันแต่เป็นอัลมอนด์อันนั้นเพื่อสุขภาพค่ะ
เหมือนกัน อันนี้ก็เมอแรง
แมลง
นี่มีฝอยทองด้วย แมลงใส่ฝอยทอง นะครับรุ่นใหม่ผสมรุ่นเก่านี่ไปลองดู ไอเดียดีมากๆแล้วนี่เป็นคุกเกอร์ซูเปอร์มิกนะครับ
อันนี้เป็นกล้วย
แล้วก่อนนะ
กล้วยก็อร่อยนะ
อันเนี้ย น้ำหนักเยอะมากเลยเนี่ย
ประมาณ110 ถึง 120 กรัม
แสดงว่ามีความตันมีความหนาของตัวเนื้อคุกกี้อะ หนักนะไอ้กล่องแค่นี้เนี่ยน้ำหนักหนักมากเลย
งั้นอยากให้ชิมนี่กล้วยช็อกเราอร่อยนะ
กล้วยช็อก
กล้วยช็อกแล้วเหมือนที่อื่นนะเราจะหนึบ แล้วก็ช็อกมันเป็น dark จริงๆ
อือฮึ กล้วยช็อกขออนุญาตนิดก่อน กล้วยช็อก ตัวกล้วยนี่ครับ กล้วยช็อกโกแลต กินทั้งคำไปกัดทั้งลูก
หนึบ จะหนึบไหมคะจะไม่เละ
ข้างในมันคือกล้วยตากเหรอ
กล้วยตากธรรมชาติ เดี๋ยว
อร่อยอ่ะ
พี่จะแกะตัวนี้ให้ชิมนะคะ
อร่อยอ่ะพี่ผู้ชมอันนี้อร่อย
หนึบ
มันจะหนึบแล้วก็มีช็อกโกแลตคอยตัด เด็กกินได้เลยกินดี
นี่ชิม
อันนี้คือที่บอกว่าเป็นสินค้าตัวใหม่ ข้าวแต่นแต่ไม่มีใครหรอกที่ทำข้าวแต่นหน้าแบบเนี้ย ที่นี่คงเป็นที่แรกแล้วครับเพราะว่าเดินตลาดทั่วไปก็ไม่เคยเจอข้าวแต่นที่เป็นหน้าธัญพืชแบบนี้จะมาแค่ร้านน้ำตาลใช่ไหม น้ำตาลเคี่ยวจบแล้วนะครับ
เราใส่ธัญพืชหลายตัวนะคะใช้สุด
เคี้ยวกล้วยไม่เสร็จเลยกินนี่ต่อแล้ว ก็กรอบเลยอ่ะ กรอบมากเลย มันแบบ พอเราเคยกินข้าวแต่นใช่ไหมครับเราจะมีความแบบหวานโดดๆใช่ไหม แต่เนี้ยเรากัดไปมันละมุนอะละมุนแล้วมีความแบบ ปลาแรมปลาแรมหวานนิดๆอะไม่ได้เยอะเลยอะคือแบบ ถ้าจริงๆถ้าเรากินข้าวแต่นทั่วไปใช่ไหมครับมันจะมีความที่แบบถ้าแผ่นนี้ไม่หวานอะถ้าแผ่นนี้ไม่หวานอะมันก็จะไม่อร่อย แต่อันเนี้ยเมื่อกัดไปถึงตัวข้าวแต่นตรงเนี้ยครับมันมีรสชาติมันมีรสชาติในตัวข้าวแต่น เพราะถ้าเรากินข้าวแต่นทั่วไปอะมันจะมีความหวานแค่หน้าอย่างเดียวใช่ไหมแต่มันไม่ได้มีข้างในแบบเนี้ยอันนี้เขามีข้างในตัว อันนี้คือพี่
อบค่ะ
อบทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาอบ
และตัวเนยของพี่เนี่ยคือชุบทั้งอันไหม
ไม่ค่ะปาดข้างหน้าก็คือจริงๆมันทอดแล้วก็เอามาอบอีกรอบหนึ่งอะค่ะเอามาอบแห้ง
ปาดหน้าเฉย อ๋อคืออย่าลืมว่าเวลาปาดหน้าปุ๊บเนี่ยเวลาเราอบปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะมีความซึมลงไป
ใช่ค่ะ
เพราะที่ผมพูดถึงเนี่ยคือมันมีความรสชาติอยู่ข้างในตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ผมสงสัยว่าทำไมมันมีรสชาติข้างในตรงนี้ครับก็ลืมว่าพี่ผมถามพี่ว่าชุบลงไหมไม่ชุบแต่เวลาพี่ปาดเนยข้างหน้าเนี้ยแต่พออบปุ๊บเนี่ยมันจะซึมลงไป
ไม่ถูก ใช่ใช่มันซึมลงไป
มันมีความเป็นแบบนี้ครับมันมีความซึมเข้าไปแล้วมันคือพอเรากัดไปเนี่ยไอตัวข้าวแต่นเนี่ยมันไม่เหมือนข้าวแต่นที่เรากินตามทั่วไปคือจะมีความหวานข้างหน้าอย่างเดียวถ้าเราไม่กัดโดนตัวน้ำตาลที่โรยข้างหน้าแล้วก็ไม่มีรสชาติอะไรเลยก็มีรสชาติข้าวแต่น ธรรมดาแต่อันเนี้ยพอเรากัดเข้าไปเนี่ย มันมีความละมุนมีความหอมถึงตัวข้างในตรงเนี้ยตัวข้างในเนื้อข้าวแต่นนะครับเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวพี่แกะอันนี้ให้ชิม
ต่างกันมากเลย ต่างกันแบบข้าวแต่ที่เราเคยกินกันตามตลาดอ่ะ ลองชิมดูตากล้อง
พี่เดี๋ยวไปแก้อีก
ไส้แยมผลไม้อะค่ะแต่จริงๆมันมีผง
อ๋อ
mixed berry อยู่ในนี้แล้วก็มีงาขี้ม่อน
ครับ งาขี้ม่อนคืออะไรพี่
งา
งาที่ทางเหนือเงี้ยเหรอ
ทางเหนือค่ะ คือมีประโยชน์มากนะคะตัวนี้
เนี่ย
อร่อย
ขนมที่เขาบอกว่ามันเป็นเกรดพรีเมียมอะ อันดับแรกความหอมมันต่างกันมากเลย เขาดมปุ๊บแล้วกลิ่นมันแบบตีขึ้นจมูกเลย อ๋อนี่ มันผู้ชมแบบนี้ มีไส้ข้างใน
เบอร์รี่
mixed berry เป็น mixed berry ค่ะ
เฮ้ย อันนี้มันแบบ มันจะเป็นวัยรุ่นหน่อยอ่ะ อันนี้เหมาะกับสาวๆอ่ะ คือกินแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนนักศึกษา เอาจริงอันเนี้ย พอกัดปุ๊บรู้สึกว่าเหมือนแบบ นึกถึงแบบ มหาลัยอ่ะ อันนี้เหมาะกับเด็กมหาลัยเลยเนี่ยจริงๆ คือกินแล้วรู้สึกเหมือนแบบ เราอยู่มหาลัยอยู่ในวัยมหาลัยอ่ะ
นี่อันนี้ชัดอันนี้เป็นนมฮอกไกโด
ใช่ไหมลองกินได้ไหมรสชาติเป็นไงคือเหมือนวัยรุ่นไหมคือมันไม่เหมือนแบบ
อันนี้เป็นฮอกไกโด
ก่อนนะพี่เมื่อกี้ mixed berry ยังคาในปากเลยพี่ mixed berry ยังกินยังไม่หายจากปากเลยพี่ให้ผมกินฮอกไกโดอีกเหรอ
ให้ดมก่อนดมก่อนดมก่อน หอมไหมอะ
ละมุนอ่ะ เอาก่อนนี้ mixed berry มันยังไม่หายเลยพี่
คือเราอะใส่นมฮอกไกโดลงไปเลยคือเราไม่ได้ใส่แค่นมผงมันเป็นนมฮอกไกโดมันก็เลยกลิ่นมาเลยชัด
แล้วก่อนแล้วตอนนี้ mixed berry มันยังตีในปากผมอยู่เงี้ยแล้วผมจะกินอันนี้ผมจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
หันตากล้องดมก่อน
mixed berry มันยังตีในปากนะ
หอมไหม
อืม
ที่พี่บอกเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าใส่นม
เหมือนเราอมลูกอมอ่ะ เนี่ยเหมือนเรากินลูกอมอ่ะแล้วจนกว่าลูกอมมันจะหายจากปากไปอ่ะ ตอนนี้ mixed berry ยังตีในปากเลยเนี่ยขึ้นจมูกเลยเนี่ย
อร่อย
อันนี้จะหอมแบบละมุนละมุนเด็กๆ
หอมมันหอมฮอกไกโดมันเป็นนมฮอกไกโดเลย
อันนี้หอมแบบเด็กแต่เมื่อกี้ผมกิน mixed berry ผมรู้สึกว่าเหมือนนึกถึงเราสาวอ่ะสาวนักศึกษาวัยรุ่นอ่ะ มันแปลกนะอันนี้เรื่องจริง
จะไปมหาลัยให้ได้ใช่ไหม
มันกินแล้วมันรสชาติมันแบบนั้นจริงๆอันนี้เหมือนเด็กๆอ่ะ
อันนี้ประถม
เด็ก
เด็กๆกินอ่ะ อันนี้เรื่องจริง ลองนะใครที่แบบไม่เชื่อผมนะลองนะตัวเนี้ยอะไรนะ mixed berry ไส้สับปะรด ตัวเนี้ย กินแล้วมันรู้สึกเด็กมหาลัยอ่ะเหมือนเราเรียนมหาลัยอยู่แล้วเราตอนนั้นเลย ขนมมันสื่ออารมณ์ได้หรอ
กลิ่นจริงภาพไว้
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ไม่พูดเล่นนะมันเหมือนสื่ออารมณ์ให้เราแบบพอเรากินปุ๊บจินตนาการเรามันมองนึกออกไปถึงว่าอยู่ช่วงเราเรียนมหาลัยอ่ะ เราเรียนมหาลัยอยู่แล้วเราเหมือนเราได้แบบ ความย้อนวัยกลับมา อันนี้เป็นครั้งแรกนะพี่ที่ผมรู้สึกแบบนี้ เอาจริงผมกินขนมเข้าไปผมไม่เคยได้คิดอะไรเลย แต่เมื่อกี้ผมกัด mixed berry ของพี่เนี่ย มันให้ผมนึกถึงตอนผมเรียนมหาลัย มันแปลกมันเหมือนกินย้อนวัยพี่อันนี้ลองดูนะ
แม่นึกถึงสาวคนไหนบ้าง
ไม่ใช่อันนี้มันรู้สึกจริงๆมันเหมือนเรากินปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเราย้อนวัย มันบอกไม่ถูกอ่ะอยากให้ทุกคนได้ลองกินดูมันไม่ใช่มันจะเป็นจินตนาการก็ได้นะหมายความว่าเราพอเรากินขนมไปเนี่ย มันมีเรื่องราวรู้สึกมันมีจินตนาการเกิดขึ้นทันทีเลยว่าเรากัดพอเรากัดปุ๊บเนี่ย รสชาติมันทำให้เราแบบ รู้สึกว่าเราคิดจินตนาการตามไปด้วย อันนี้เรื่องจริงพี่เมื่อกี้กินนมฮอกไกโดเนี่ยมันยังเป็นอีกธรรมดานะ
คือเราทำเราก็อยากให้ทุกอย่างมันชัดเจน สมมติเราอยากได้
อือ
mixed berry เราก็เอาให้มันเป็น mixed berry เลย อันนี้เราอยากได้ฮอกไกโดเราก็ให้มันเป็นฮอกไกโด
อือ อือ
คือไม่งั้นมันไม่ชัดเจน สมมติว่าเราชื่อฮอกไกโดแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นหรือเราไม่ได้ใส่อะไรแค่กลิ่นอย่างเดียวมันก็ไม่สามารถสื่อได้
อือ ครับเนี่ยที่พี่บอกคำว่าสื่อได้เนี่ย
ค่ะ
คือมันผมว่ามันเกี่ยวตัวเนี้ยว่าเราพอเราแก้ปุ๊บเนี่ยทำไมเราถึงนึกถึงเวลานั้นเวลาวัยนั้น มันเหมือนใช้วิธีการว่าเราย้อนวัยเราสื่ออ่ะ อันนี้พี่ไม่ได้พูดก่อนแต่ผมอ่ะมันพอกินปุ๊บมันจินตนาการไปแล้วไงมันจินตนาการไปแล้วเพราะฉะนั้นผมบอกว่า อยากให้ทุกคนลองดูนะร้านนี้มีอะไรน่าค้นหาเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนม บวกธุรกิจบวกอาชีพนะครับ มันจะบอกไงดีอะ ทุกคนอาจจะมีตัวตนของตัวเอง ทุกคนเวลาทำอาชีพเนี่ย อาชีพแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนคิดได้แค่ตรงนี้แต่บางคนเขาคิดล้ำไปกว่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่มองออกของเรื่องธุรกิจสามารถที่อาจจะเปิด โลกทัศน์ก็ได้อาจจะเปิดแบบแนวคิดก็ได้ว่าเมื่อคุณมาเข้ามาเดินในช็อปนี้แล้วเนี่ยเฮ้ย เราจะเอาตรงนี้ไปวางตรงไหนดีเนาะเฮ้ยเราจะเอาตรงนี้ไปวางตรงไหนดีเนาะเราจะเอาตรงนี้ไปจำหน่ายยังไงดีนะ
เพราะว่าอันเนี้ยทำมาคือยังไม่ได้ จำหน่ายที่ไหนเลย เพราะว่าอันเนี้ยทำมาเพื่อร้านนี้แล้วก็เหมือนเปิดช่องทางใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ
อ่า อ่าฮะ
คือขนมอ่ะมันอาจจะมีคล้ายกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่คนมาฝากขายแต่ถ้าผลิต
อ่าฮะ ครับ
100% ที่เราทำอ่ะคือเราก็จะฉีกไป คือจะไม่ได้ให้เหมือนเดิมเลย ไม่ให้ลูกค้ามาว่าเราได้ เอ๊ะทำไมราคา แพงแต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิม แต่มันไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
อ่าฮะ อันนี้ผมกำลังมองเห็นอะไรปะ คนที่ชอบเล่น TikTok นักศึกษาที่ชอบไลฟ์ TikTok นะถ้าเอาขนมตัวนี้ไปติดแบรนด์ตัวเองแล้วก็ไลฟ์ขายด้วยผมว่าอันนี้ก็เหมาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแนวของวัยรุ่นสมัยใหม่มากๆผมบอกเลยว่าเนี่ยผมกำลังจินตนาการว่าถ้าคนที่ชอบไลฟ์ TikTok นะเวลาเนี้ยบางคนก็ชอบไลฟ์ TikTok เพื่อเปย์ของขวัญกันใช่ป่ะ
มีคนก็สั่งเราไปขายใน TikTok ก็มีเป็นแบรนด์ของตัวเอง
เห็นไหมเนี่ยคือผมกำลังมองว่าตรงนี้มันสามารถต่อยอดได้ที่ไปไลฟ์ TikTok ไปติดตะกร้าไปปักตะกร้าได้เลยเป็นแบรนด์ตัวเองอันนี้คือ นักศึกษาก็ได้วัยรุ่นก็ได้ที่ใช้เวลาเล่น TikTok บางทีสมมติว่าเราเล่นไลฟ์ TikTok เนี่ยเราจะมานั่งรับแต่ของขวัญอย่างเดียวมันก็ไม่ได้รับของขวัญไปด้วยเอาแบรนด์ตัวเองไปตั้งไว้ด้วยนะครับให้คนกดตะกร้านะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแบบคนที่อยากจะสร้างอาชีพลองมาเดินเที่ยวในช็อปดูช็อปนี้ก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่แค่โซนปริมณฑลนะครับก็คือนนทบุรีกรุงเทพเนี่ยเราสามารถมาได้นะครับใครที่อยู่ไม่ไกลหรือว่าใครที่อยู่ไกลเนี่ยติดต่อได้ที่ช่องทางไหนพี่
ก็ทางหน้าเพจแล้วก็ Facebook ค่ะ
เพจ Facebook พี่ชื่อว่าอะไร
ปั้นคำมาศค่ะ
ปั้นคำมาศนะไป search ดูปั้นคำมาศนะไปดู Facebook ก็มีก็ลองศึกษาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะปั้นคำมาศเนี่ย หน้า Facebook เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับแต่เขาผมคิดว่าตอนนี้กำลังเริ่มอัปเดตตรงนี้แล้วแหละ
เดี๋ยวกำลังอัปเดตเพราะว่าตอนนี้เหมือนยังไม่ได้อัปเดตหน้าเพจเพราะว่าถ้าไปดูหน้าเพจอ่ะจริงๆมันจะเป็นสินค้าอีก
ใช่ ตัวเก่า
ตัวเก่าอยู่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะต้องแยกเพจออกมาก่อน
อันเนี้ยจะเปิดวันที่11นี้แหละจะเปิดวันที่11กรกฎาคมนี้ละใครที่ เข้าไปเจอปั้นคำมาศเนี่ยอาจจะยังเห็นสินค้าเก่าๆอยู่เพราะเขาขายเราเรียกว่าขายหลายเกรดนะครับจะมีเกรดตลาดที่ออกไปส่งอยู่แล้วก็เกรดอันนี้จะเป็นตลาดเกรดคาเฟ่อันนี้เป็นเกรดสร้างแบรนด์จะมีหลายเกรดมากๆก็ไงก็เดี๋ยวค่อยๆรอดูอัปเดตไปเรื่อยกับปั้นคำมาศครับตอนนี้เป็นวันที่กำลังทำร้านอย่างช่างยังทำเลยนี่ดูนี่ให้สดๆร้อนๆเลยว่าจริงไหมนี่ช่างยังทำร้านอยู่เลยนะครับเพราะว่าเปิดวันที่ 11 นี้นะครับเรามาเพื่ออัปเดตกันให้ทันท่วงทีนะครับวันที่ 11 นี้กรกฎาคมนะครับใครที่ อยากจะมาอุดหนุนมาอะไรก็เรามาได้เลยนะครับใครที่เคยดูคลิปผมแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยใครดู YouTube แล้วไม่สามารถที่จะมาซื้อได้หรือว่าจะมา ติดต่อไปต่อได้ไงไม่สามารถมาดูสินค้าได้วันนี้เปิดช็อปให้แล้วเปิดช็อปให้ทุกคนเดินเข้ามาเลือกเดินเข้ามาดูเดินเข้ามาตัดสินใจกันได้นะครับไม่แน่ใจซื้อชิมก่อน ซื้อชิมก่อนนะครับว่าตัวนี้เหมาะที่จะไปขายต่อไหมตัวนี้เหมาะไปขายต่อไหมซื้อชิมก่อนเลยนะครับเพราะว่ามีขายทั้งปลีกและส่งในช็อปนี้นะครับอ่ะก็วันนี้นะครับ ผมก็พาทุกคนมาสร้างอาชีพนะครับมาเจอพี่อ้อเจ้าของปั้นคำมาศนะครับที่กำลังทำช็อปเพื่อรองรับ ลูกค้าที่ชอบอิสระนะครับชอบงานอิสระชอบการค้าขายชอบที่จะนำอะไรใหม่ๆเนี่ยไปนำเสนอให้กับลูกค้าของท่านนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเป็นขนมที่เป็นเรียกว่าเป็น mix ใหม่หมดเลยมีการดัดแปลงมีการคิดค้นมีการเขาเรียกว่าอะไรอะผสมผสานนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแต่ขนมยุคใหม่มีโอท็อปที่เอามาช่วยนะครับหมายความว่าพี่อ้อเนี่ยจะไปคัดโอท็อปที่เป็นเกรด A ของแต่ละชุมชนเนี่ยเอามาไว้ในร้านนี้ เพื่อทุกคนเนี่ยเพื่อยกระดับโอท็อปของเขาเนี่ยให้ไปไกลถึงต่างประเทศเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีพี่อ้อบอกมีชาวจีนติดต่อมานะครับมีติดต่อมาเรื่องของสินค้าบางตัวต่างประเทศหลายๆประเทศก็เริ่มเข้ามาติดต่อแล้วแล้วจริงๆแล้วพี่อ้อเนี่ยเขาทำแบรนด์ที่ระดับประเทศอยู่แล้วนะครับสินค้าบางตัวที่ทุกคนได้กินในประเทศไทยเนี่ยในแบรนด์ดังๆอ่ะอาจจะเป็นของพี่อ้อก็ได้แต่ว่าอันนี้เราไม่สามารถที่จะบอกได้นะทุกคนกินแล้วจะรู้เองนะว่ารสชาติที่มันอร่อยแล้วก็รสชาติที่มันสมราคาเนี่ยก็คือนี่นะครับจากสถานที่แห่งนี้ทุกคนสามารถมาสร้างแบรนด์ตัวเองได้มาติดโลโก้ติดแบรนด์เองได้เลยนะครับก็วันนี้ไงผมก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากร้านพี่อ้อนะครับปั้นคำมาศไปด้วยแบบอีกหนึ่งอาชีพที่ทุกคนแค่มารับไปขายหรือถ้าใครมี volume ใหญ่ต้องการให้ทำ OEM ก็มาติดต่อคุยกันได้เลยพี่อ้อได้เลยนะพี่อ้อก็ยินดีให้บริการนะครับให้คำปรึกษานะครับกับมีแบรนด์ตัวเองครับ บางทีบางครั้งไม่ต้องมีขนมเยอะก็ได้ขนมตัวเดียวคุณอาจจะ ได้กระจายขายทั่วประเทศก็ได้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่หลายๆท่านนะครับที่ดูอยู่นะครับอาจจะมีประโยชน์นะครับวันนี้เป็นแค่ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับขอบคุณพี่อ้อด้วยนะครับที่วันนี้ให้เราได้นำเสนอนะครับการสร้างอาชีพหนึ่งทางเลือก ยังไงนะครับใครที่รายละเอียดไม่ครบยังไงก็เดี๋ยวผมลงรายละเอียดปักหมุด GPS เอาไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับใครก็ฝากไว้ด้วยใครที่จะอยากมีอาชีพ ถ้าไม่เข้าใจอะไรนะครับมาที่ร้านถ้าไม่เข้าใจอะไรถามที่เพจปั้นคำมาศได้เลยนะครับก็วันนี้เป็นแค่ขอบคุณการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่คอยกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจเราตลอดนะครับขอบคุณนะครับแล้วเราจะพาผู้ชมทุกท่านไปดูอาชีพอะไรต่อไปไปหาธุรกิจอะไรต่อไปนะครับรอรับชมต่อไปในคลิปหน้าได้เลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่อ้อสวัสดีครับ